สวัสดีครับทุกท่านและ FT ท่องที่ไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมในเรื่องการต่อหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อ3วันแดงครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ อาหารของจุลินทรีย์เราจะใช้เป็นผงชูรสไข่ไก่รวมทั้งน้ำปลาครับ เราจะมาทำกันเลยครับโดยผมได้เตรียมภาชนะในการใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะใช้ไข่ไก่จำนวน1ฟอง ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาเราจะใช้1ช้อนโต๊ะเท่ากันครับ แล้วเราจะตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับ แล้วนี่ครับเราก็ได้อาหารของจุลินทรีย์แล้วครับ การต่อขยายหัวเชื้อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะใช้น้ำได้ทุกแหล่งน้ำเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจากห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำน้ำบาดาลน้ำประปาหรือแม้กระทั่งน้ำดื่มที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ครับ ซึ่งผมได้เตรียมน้ำไว้4ขวดแล้วครับในการใช้น้ำทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะต้องเว้นระยะของขวดไว้ด้านบนเพื่อให้อากาศได้ขยายตัวครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เราจะเติมอาหารของจุลินทรีย์ขวดละ1ช้อนโต๊ะครับ ในการใช้หัวเชื้อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการต่อขยายเราจะต้องใช้หัวเชื้อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเข้มๆแบบนี้ครับแล้วไม่มีตะกอนด้านในนะครับ จึงจะใช้ได้ครับ ในการใช้หัวเชื้อเพื่อต่อขยายน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะเติมหัวเชื้อลงไปประมาณนี้ครับ เพื่อให้แดงไวเราจะต้องใส่ให้จำนวนเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เหลือส่วนที่เหลือของขวดเพื่อให้แก๊สหรือก๊าซขยายตัวได้ครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะมากลับพลิกขวดเพียงเบาๆครับเพื่อไม่ให้เกิดฟองและให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันครับ และหลังจากนี้เราจะนำไปตากแดดเลยครับ และทุกๆวันถ้าเรามีเวลานะครับเราจะมากลับขวดแบบนี้ครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัวได้มากขึ้นครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการต่อขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการต่อขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ใช้ได้ต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าวิไทย p.channel ครับผมในการต่อขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีก3วันเราจะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ต่อไปแล้วครับและจะใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ